ปืนใหญ่อาร์เซน่อลประกาศ พร้อมส่งต่อโธมัสปาร์เตย์ ดาวเตะทีมชาติกานา หากได้ข้อเสนอตรงกันกับที่สโมสรตั้งไว้นั่นก็คือ สามสิบ ล้านปอนด์ หรือราวๆ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาทขึ้นไป หลังจากทัพเดอะกันเนอร์กำลังจะได้ตัวเดแคลน ไรซ์มาร่วมทัพ อาร์เซน่อล สโมสรชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาที่จะขาย โธมัส ปาร์เตย์ หากได้รับการเสนอราคาตั้งแต่ สามสิบ ล้านปอนด์ขึ้นไปหรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่น่าจะสะท้อนถึงความสามารถและการทุ่มเทอย่างต่อเนื่องของผู้เล่นทีมชาติกานา ปาร์เตย์ได้รับการยอมรับในทักษะและความสามารถในการเล่นบอลเป็นอย่างดี และเขายังได้สร้างฐานผู้ติดตามอย่างมาก จากผลงานที่ทำไว้ทั้งในสนามและนอกสนาม จึงไม่น่าแปลกที่ทีมจะต้องการให้มีการเสนอราคาที่สูง เพื่อควบคุมการเปลี่ยนแปลงของสมาชิกทีม ปาร์เตย์ย้ายจากแอตเลติโกมาดริดมาอยู่กับอาร์เซน่อลเมื่อปี สองพันยี่สิบ และโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานจนแทบไม่ได้ลงสนามเลยใน สอง ปีแรก ก่อนจะมาเฉิดฉายได้ในฤดูกาลล่าสุด แต่ก็ยืนระยะไม่ได้และฟอร์มแผ่วลงไปอย่างน่าใจหายในช่วงปลายซีซั่น ด้วยเหตุนี้มิเกลอาร์เตต้า ผู้จัดการทีมปืนใหญ่จึงต้องยกเครื่องแดนกลางครั้งใหญ่ ด้วยการยื่นข้อเสนอขอซื้อไรซ์มาร่วมทัพ ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ ราว สี่พันหกร้อยยี่สิบ ล้านบาท และทำให้ปาร์เตต้องตกกระป๋องไปตามระเบียบ